ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมียวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายเหมียวแปดแปดแปดเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไงกับผาบะเลนเก็บอันเทพเจ้าควันปอนเนาะครับเนาะ อ่ะกับผมเบิ่งอันห้อยสักขี้กระเดียนเพื่อนพุ่นนะ <laughs> ยุแขนนะพี่น้องรอยสักขี้กระเดียนนะครับไปไปไปโอ้ยข้าจะไปทวงกัน โอเคนะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะกับผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับสำหรับค่ายเหมียวแปดแปดแปดนะครับค่ายนี้ก็ระบบการเงินโอเคเลยนะครับมามาแก้มือเทพเจ้าควันปอนเนี่ยนะครับ เบสสองร้อยสี่สิบลุยเลยไป มา คลิปที่แล้วผมโดนไปหนักอยู่นะครับโดนไปเป็นแสนเหมือนกันนะครับเกมนี้แหละ เกมเทพเจ้าควันปอนนี่แหละพี่น้องบอกเลย ขอเรียนขอเรียนอ่ะ หมุนตามสูตรนี่แหละครับผมสูตรเก่าเลยละอ่ะ มันอาจจะแปลกก็ได้สูตรนั่นก็ได้ เอาละไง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  เอา กดค้างแล้วปล่อยกดย้ำๆสองสามเถี่ย พื้นที่เป็นร้อยให้แล้วนั่นนะเออมันที่เตียกได้จังได้เอ๋เราเนี่ยมา ยี่สิบสองสปิน บน บทจะได้เล่นก็ได้เล่นง่ายๆนะครับบทจะไม่ได้เล่นนี่ก็หมุนแตกเอาแตกเอานะครับผมเนี่ย สะสมตัวคูณแล้วก่อนนะครับผมรอควันมานะครับผมนะ ขอควันงามๆเต็มเคียงจังสิ เว้ยคือเปลี่ยนโซ่นี่เนาะบาทนี่เนาะ อ่าสะสมตัวคูณได้อยู่นะครับ สวย สิบช่องหนึ่งครับผมสิบหนึ่งคิวสองสิบหนึ่งคิวสองคิวสองสวย เก้าหนึ่งเก้าช่องหนึ่งก็ได้ เก้าช่องหนึ่งโอ้โห อ่าแล้วครับผมตัวคุณเริ่มได้แล้วระบาดที่เนี่ยมา โอกาสแตกสูง ขอใส่ควันแบบคุ้มๆเน้นๆ โอ้ยเห็นตาดำพี่น้อง ไก่แล้วไก่แล้วไก่ม้าละควันคอยอะ ไก่มาแล้วครับพี่น้องควันข่อยไก่มาแล้วนะครับ เห็นเห็นด้ามเห็นควันเห็นตัวควันแล้วบาดที่นี่ มันที่ถือควันเนี่ยบาดที่นี่ ถ้าเบิ้งรถมันที่ถือควันครับผม ว้าเอาแล้วครับผมคูณก้อนหนักควันก็ยังไม่มานะครับโอกาสแตกสูง โอกาสแตกสูงแล้วนะครับบาทที่นี้คูณก็หนักนะครับ คูณสิบเอ็ดไปแล้วนะครับ เอาละพี่น้องควันก็ยังไม่มา มันสิมาบ่ล่ะ โอ้ยตะเลือดโคตรเบียมึงเอ้ยอหย่างก็ได้อหย่างก็ได้จังหวะนี้ คูณขนาดนี้นะครับอะไรก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ อะไรโอ้ อะไรก็ได้ โอ้ยอย่าบอกนะว่าบ่แตกอ่ะ อะไรก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยคอนคอน คอนข่อยเมียโอ้ คอนโอ้ยคอนบ่มาเมียมึงเอ้ย นี่แหละถ้าคุ้นหลายๆเมียมันบ่มักมาได้คอนก็ได้
Congratulations.
เฮ้ย คอนไม่มานะครับไปต่อ
Prepare for glory!
ไปเออ คอนคอนถอยหลังถอยหลังเออได้อยู่ได้อยู่ ถอยหลังเออมา อีกรอบครับพี่น้อง เฮ้ย
Power of Thor!
บ่แตกเลยนะครับมื้อนี้ถือว่าหมุนเข่าได้อยู่แต่ว่าวังหันนี่เสียดายอย่างเดียวนะครับคอนบ่มา ตัวคุณน่ะได้เลยแล้ววังหันเนี่ย นั่น เออเอาสะสมตัวคุณไปก่อนพี่น้อง
Unleash
นั่น
my hammer!
โอ้เสียของมืดนะครับผมนะ โอ้เสียของอีหลีวะ โอ้ ควันบ่เข่าเลยพี่น้องเลย บ่เข่าอีหลีครับผมโอ้ยหยังวะเสียของ แต่ก็บ่เนี่ยครับผมสเพียมันมาอีกรอบเนาะควันก็ได้ เอาเนี่ยนอนบ่ได้สเพียมัน มาอีกรอบนึงแตกหนักเลย เฮ้ย นี่แหละมัน มันเขาเรียกว่ามันบ่สุบมันบ่สุบจังหวะนะครับมันก็เลยเป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้ามันสุบจังหวะนี่คูณหนักๆมานะครับแล้วก็ควันลงถูกจังหวะนี่มึงเอ้ยนะครับ แตกหลายเกมเนี่ย สวยงาม เฮ้ย เมียน้ำเถอะเตียกังสี่แม่เว้ย หมุนเขายี่สิบสองสองรอบนะบ่แตกนะครับขอนบ่ ขอนมาบ่ตกจังหวะเลยนะครับ โอ้ยบ่ได้หอดทุนขึ้นพี่น้องเอ้ยขาดทุนห้าร้อยกว่าพี่น้อง มาแตก มาลองขยับเบ็ดดูนะครับเบ็ดสองร้อยเจ็ดสิบไป ในเมื่อมันไม่แตกเราก็ลองขยับเบ็ดดูนะครับ
Prepare for glory!
เดี๋ยวนะโอ้โหแตกหนึ่งครับผมมา แตกหนึ่งตามสูตรไอ้
Prepare for glory!
ถอยหลังเอออู้ยขวัญได้ขวัญมาเกือบแตก <coughs> ขอเล่นขอเล่นขอเล่นถอยหลังถอยหลังโอ้ย อ่ะไม้สุดท้ายไม้ตายสุดท้ายครับผมเบ็ดสามร้อยหกสิบตามสูตรเดิม ไป แตกก็แตกไม่แตกก็เหมือดดาครับผม
Prepare for glory!
เดี๋ยวเลย คำว่าเหลือจะเชื่อนะครับจะได้ใช้ไหมนะครับผมนะ
Power of Thor!
เงิน สวีทโบนัสซ่านะครับแตกก็ได้ละสวีทโบนัสซ่าคุณลอยแตกก็ได้เมื่อคืนนี่ก็ได้ โดนยิกผมว่าผมโดนเกมนี้ยิกเคยได้หลายก็เสียหลายให้กันครับผมเกมนี้ เอสวย สวยงามเอาละครับผมคุณได้เราบานนี่มา ควัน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 เจหนึ่งเจหนึ่งเจหนึ่งควันมา อู้เจหนึ่งไม่มา <coughs> เฮ้ยควันมันที่ได้ใส่พอดีเฮ้ยคือมาไก่เทะ โอ้ควันไม่ได้ใส่พี่น้อง โอ้เสียงเลยวะ เอ้า คำว่าเหลือจะเชื่อนะครับจะได้ใช้ไหม อภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนดลบันดาลให้ควันมา ควันมาโอ้ยหน่อย เอาสวยงามมา
Big win!
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาบิ๊กวินนะครับ สวยเคเต็มจอเอา ขืนอยู่นะครับขืนอยู่ คิวใส เสียดายนะครับค้อนมันมันมาไม่ถูกจังหวะสักทีเลยนะครับวันนี้ ขาดทุนอีกพี่น้องเอ้ย เบ็ดสามร้อย ไป เอาบวกสี่ครับผม
Prepare for glory!
ลองปั่นเบิ้งครับผม เออมา รวบรวมอ่ารวบรวมเลยนะครับผม ดิดเลยขออนุญาตมาแตก เฮ้ยเงียบโดนแล้วเด้อเนี่ยขอมีเฮงมีเฮียน้ำเขาเนี่ย บ่มีเฮียเลยสัตว์บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> เฮ้ย เอาละเฮ้ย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 คูณได้นะนี่คูณได้นะนี่ คูณได้แล้วนะครับเอาละครับผมโอกาสแตกเรามาแล้ว ขอค้อนให้ถึงจังหวะ ค้อนให้มาถูกจังหวะเท่านั้นล่ะ โอกาสแตกเขาสูงแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอกาสแตกสูงแล้วโอ้เจบ่มา วันนี้ค้อนป่วนไม่ได้เลี้ยงเลยวะพี่น้อง นั่นตะเลิดอีกแล้วค้อนนะโอ้ยคูณกันตั้งหลายเติบแล้วดินี่ พูดอะคูณแปดคูณเก้าไปแล้วปฏินี่เอา เฮ้ย เงียบโดนเตือบแล้วเด้อ ขอมีเฮียเนี่ย เอ้าได้ใส่ละโอ้แต่ว่าถือตัวกากพี่น้องเอ้ย กากกากกากว่าเอาเบิร์ละแต่ว่าก็เต็มกันสิครับผมกากกากกากว่าจังหวะนี่ เออ ขวัญเอ้ยขวัญมา กับข้าวครับกับข้าว อู้เสียดายนะครับโดนตัวกากนะครับถ้าโดนตัวแพงสักหน่อยนะมึงเอ้ยนะครับวังหันนี่ เบ็ดสามร้อยพร้อมนะครับมีเห็นสามสี่แสนน่ะ ผมบอกเลย แต่ว่าเอากตีขึ้นมาได้หลายเติบอยู่ครับผม ผู้ใดเล่นเกมนี้ดูดูอาจจะรู้นะครับว่านิสัยเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับผมนะ โอ้ย เอาอีกแล้วสี่ห้าหกยี่สิบนาทีอีกแล้วนะครับผมนะ ปูนเบิ่งคูณไหลพี่น้องเอ้ย
A big win.
กลับข้าวครับกลับข้าว ควันมา อืม เออตีขึ้นในหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ได้คืนมาหกหมื่นเก้านะครับ ขยับหนึ่งเบียดไป ใส่ต่อยสักไหมพี่น้องเอ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมนะ ต้องอัดต่อครับผม
Prepare for glory.
ลองเสี่ยงหมุนดูสักหมุนครับผมพี่น้องเอ้ย สวย เอาไงดีวะ อีกทีพี่น้องเอ้ย ขอเรียนขอเรียนขอเรียนถอยหลังถอยหลังถอยหลังโอ้ยลุ่นใจใจแทบขาดนะครับเรียนเลยมา โอ้ยลุ่นใจแทบขาด เกือบแล้วนะครับผมถ้าลงดำดิเอาแมวมึงเอ้ยตั้งแต่สปินแรกเลยตีเดี๋ยวนี้ โอ้ย เอ้ย โอ้ขวดเบียนมาแต่แต่สปินแรกบทนี้ยังนี่ หาขวามเอ้ยนะครับผมนะ เฮ้ยโอกาสแตกแสนผมหลุดลอยไปอีกแล้วนะครับผม อะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละครับพี่น้องเอ้ย ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละครับผมจบ จบไอ้โบนัสนี่ก็พอแล้วครับพี่น้องเอ้ย จะได้หรือที่เสียเท่าไหร่ก็เบิ่งกันเอา โอ้ย ข่อยก็เล่นหลายรอบเติบแล้วเด้นะครับ บ่หวดเลยว่ะ โอ้ย สี่ห้าหกยี่สิบนาทีเหมือนเดิมนี่ครับผมนะบ่ได้หยัง คิวสวย มันก็เฝ้ามาโพดอีหลีเด้อ อ้าวเก้าสวยอู้คือปติมจัววะขาดช่องเดียวพี่น้องเอ้ย เฮ้ย บ่มีเฮเลย เกลือพี่น้อง ไป ว่าสิบ่ไปต่อแล้วก็มือลั่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมือมันลั่นนะครับ
For glory.
มันบอกให้หมุนเลยว่าซั่นมันบอกอะ ยังไงกูก็แดกมันบอกอะ อืม ไหนไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
Prepare for glory.
อืมหมุนเลยแล้วกูก็แดกว่ามันบอกอ่ะ เออ เมียนของมันดีๆว่ะ เฮ้ยเม็ด โอเคนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับผมนะสำหรับเกมอันเทพเจ้าควันปอนนะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับก็โดนไปซะนะครับเหลือสองพันเก้าพี่น้องเอ้ย น้ำตาเทียบฤทธิ์นี่ครับ อ่ะผู้ใดอยากลองเบิกนะครับสำหรับค่ายเหมียวเปียดเปียดเปียดนะครับก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับไปหาเล่นแนวใหม่ดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมป้าป้าป้ายขมุย